สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพลับพลึงธารหรือหอมน้ำ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพืชน้ำที่สวยงามและหายากมากที่สุดชนิดหนึ่ง พบได้เฉพาะที่ประเทศไทย โดยผมได้นำมาลองเลี้ยงในตู้ลำธาร หกสิบ นิ้ว จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ มาชมกันนี่นะครับ ถุง ผมซื้อมาทั้งหมดสี่หัวนะ นี่มาแบบหัวเล็กหัวใหญ่นะ ซื้อมาจากร้าน G g a p p y Aquatic ใครสนใจก็ลองไปอุดหนุนได้นะ อันนี้ผมซื้อมาแบบเป็นหัว มันจะมีทั้งแบบเป็นต้นไม้ที่มีใบออกมาแล้ว หรือก็แบบแบบเป็นหัวนะ แบบถ้าแบบเป็นหัวจะถูกกว่า เริ่มต้นแค่ประมาณ แปดสิบ บาทเองนะ หัวเล็กหัวใหญ่ หัวใหญ่ก็แพงหน่อย ร้อยสองร้อย นี่ให้ชมเป็นไงบ้าง นี่นะ นี่ผมซื้อมาทดลองเลี้ยง ทั้งเล็กทั้งใหญ่เลย คือถ้าเกิดเอาไปแช่น้ำมันจะเริ่มแตกใบนะ ใบจะเริ่มงอกออกมา ถ้าเกิดไม่แช่น้ำมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยได้นานนะ อยู่ได้ตลอดเลย อยู่บนบกอ่ะ ถ้าโดนน้ำเมื่อไหร่มันถึงจะเริ่มลาบ เริ่มลาม ดูหัวใหญ่ หัวใหญ่ก็เริ่มออกมาทีนึงแล้วแสดงว่าเขาแช่น้ำมาก่อนนะ อืม โอเค ดู น่ารักดีนะ โดยวิธีปลูกนะ ผมแนะนำว่าให้ใส่ในกระถางหรืออะไรสักอย่างอะ เพราะว่าหัวมันแบบมันลอยน้ำได้อะ ดังนั้นต้องหาอะไรแบบยึด ยึดติดกับมันหน่อย ผมเลยว่าจะเอาใส่ในกระถาง หรือไม่ก็ถ้าใครมีหินทรายก็ขุดทรายปักไปในทรายอะไรพวกนี้ในกรวด ส่วนผมจะลองใส่ดินในกระถางเล็กๆ แล้วก็ใส่เข้าไป ไม่รู้จะอยู่ป่ะนะ เพราะว่ามันหัวมันจะลอยลอยน้ำไง นี่ลองลองลองใส่เป็นนี้ เนี่ย จะเป็นประมาณนี้แหละ เราก็แค่ปักปักไว้ เดี๋ยวมันก็จะลามเอง มันจะมีรากงอก โอเค เดี๋ยวรอไปดูกันดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไง โอเค อันนี้ก็เป็นตู้ปลาบู่ผมนะ หกสิบ นิ้ว อันนี้ผมก็เดี๋ยวลองใส่วางให้ดู ตอนแรกผมลองแล้วมันแค่ดินไม่พอนะ ดินมันเบาจัด มันลอยน้ำได้ มันลอย เลยต้องหาหินกรวดทับอีกนิดนึง ทับบนกระถางอะ ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้มันลอย นี่ก็จัดลองจัดดูจะวางตรงไหนดีนะ ตรงนี้ผมมี skimmer ผมว่าจะวางไว้ตรง skimmer เพื่อเวลามันมีใบงอกออกมา มันจะได้เป็นผิวไปตามสายน้ำเลย อืม ข้อมูลคร่าวๆของเจ้าต้นนี้นะครับ ก็ นั่นแหละ มันชื่อพลับพลึงธารหรือหอมน้ำ ที่ชื่อหอมน้ำเพราะว่ามันเหมือนหัวหอมนะ ตอนที่ผมเอาให้ชม มันสีแดงๆเหมือนหัวหอมเลย แล้วก็มันอยู่ในน้ำไง ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Crinum thaianum ต้องบอกว่าเป็นพืชที่แบบหายากมากที่สุดชนิดหนึ่งของโลกเลยนะ พบได้แค่ที่ประเทศไทยที่เดียวเท่านั้น อยู่ที่ในจังหวัดระนองกับพังงา หรืออาจจะเห็นข้อมูลในเน็ตมีคนพบว่าอยู่แถบพม่าเหมือนกัน เพราะว่าแถวระนองมันอยู่ติดกับพม่า เห็นเคยออกข่าวอยู่ด้วยนะว่ามีแค่ที่ ตรงอะไรพังงาที่สวนลุงเลื่อน เขาอนุรักษ์เขาอยู่ตอนเนี้ย เป็นพืชที่ใกล้สูญพันธุ์ด้วยนะ เพราะว่าเห็นเขาว่ามัน มีแบบมาขุดคลองทำคลองอะไรแบบทิศทางไหลของน้ำมันเลยเปลี่ยนไปเลยต้นนี้เลยตายอะไรพวกเนี้ย นี่ให้ดู บรรยากาศก็ชมปลาผมไปด้วยเลย ในธรรมชาติไอ้ต้นเนี่ยมันจะอยู่ตามลำธารน้ำสะอาดไหลเอื่อยๆไหลเรื่อยๆนะ ดังนั้นมันจะผิวไหวไปตามสายน้ำเลย ใบมันทำใบมันยาวๆนะ ก็เหมาะกับทำตู้เอามาใส่ตู้ลำธารนะ มันชอบน้ำสะอาด ก็มีกระแสน้ำเพื่อให้ใบมันผิวไหว ใบมันจะเป็นสีเขียวๆนะ เห็นว่ามันจะมีดอกด้วยนะ ดอกมันจะออกช่วงหน้าหนาว มีดอกแบบแบบสวยมากด้วย ต้องรอชมดู แล้วก็เห็นเจ้าของร้านเขาบอกว่ามัน โตไวนะ แค่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์น่าจะโตแล้ว ก็เดี๋ยวรอชมกัน ผมเพิ่งเคยเลี้ยงกันเนี่ยแหละ นี่ก็ดูชมปลาไปด้วย ปลากลางน้ำผมก็มี threadfin rainbow กับ rainbow forktail นี่ซูมดูใกล้ๆ ซูมใกล้ๆจะสังเกตว่าต้นมันจะมีต้นแบบต้นที่แบบมันแห้งๆเหี่ยวๆ ก็ถ้าโดนน้ำสักพักเดี๋ยวมันจะเปื่อยก็หลุดไปเองนะ มันจะมีแตกยอดกอใบใหม่ แตกพุ่งออกมา ตอนแรกจะซื้อแบบเป็นมีใบไม้มาเลยก็ ผมอยากทดลองเลี้ยงนะ คือ อยากทดลองเลี้ยงตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เป็นหัวเลย แล้วก็ค่อยๆเติบโต จะได้ดูการเจริญเติบโตไง ว่ามันจะเป็นยังไง อยากเห็น ก็เลยรอชมเลย นี่อันนี้ก็ผ่านไปประมาณสามวัน สังเกตว่า หัวมันเริ่มงอกขึ้นมาใช่ไหมนะมันเริ่มแทงขึ้นมาสูงขึ้นนิดนึงแล้ว ถือว่าโตเร็วเหมือนกันนะ ผ่านมาแค่ไม่กี่วันเนี่ยมันเริ่มงอกต้นขวาเนี่ยโอ้โหขึ้นสูงมาก ต้นซ้ายเริ่มแตก แตกกองอกขึ้นมาจากไอ้ใบที่มันแห้งๆเนี่ย อืมไอ้ปลาเกะกะปลาโฟกัสปลา เห็นเขาว่าถ้ามันโตนะใบมันสามารถยาวได้ถึงสองเมตรแล้วนะ ยาวมาก ต้องคอยตัดแต่งอยู่เหมือนกัน นี่อันนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์แล้ว โตเร็วมากเลย ใบเริ่มยาวแล้ว เริ่มสวยแล้วด้วยนะ ข้อดีของตัวนี้คือมันไม่ลามเหมือนเทป ผมเคยเลี้ยงต้นเทปไง ต้นเทปมันลามเร็วมากเลย ออกไปข้างควบคุมไม่ได้ อันนี้คือมันไม่มีวันลาม มันขึ้นอยู่แค่กอเดียวแบบนี้ แต่แค่ใบไม้มันจะยาวขึ้นเรื่อยๆ สวยมาก ก็เดี๋ยวถ้ามันโตอะไรมากกว่านี้ เดี๋ยวผมก็มาถ่ายอัปเดตให้ชมกันกัน วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยครับ สวัสดีไปก่อนครับ สวัสดีครับ